สวัสดีค่ะ อ่าปีนี้ก็เป็นอีกปีที่ได้รับรางวัล รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งค่ะอาขอบคุณบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์และผู้บริหารทุกท่านที่ได้สร้างธุรกิจและระบบ เอ็ม จี เอ็ม ที่สร้างรายได้ให้ครอบครัวเรา และก็อยากจะขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จค่ะ อาขอบคุณสมาชิกทีมงานภายใต้สายงาน ขอบคุณลูกค้าที่เชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของเรา ขอบคุณผู้แนะนำ ขอบคุณผู้นำทีมวิกตอรี่ค่ะ ขอบคุณ เจ้าหน้าที่ศรีกรุงทุกฝ่ายทุกส่วนที่ดูแลเราและทีมงานเป็นอย่างดี สุดท้ายนี้ขอบคุณตัวเองค่ะ ขอบคุณที่เชื่อมั่นและก็มั่นคงอยู่ที่ศรีกรุง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขอบคุณค่ะ